สวัสดีค่ะ วันนี้มาชี้แจงนะคะ ในเรื่องของการเรียนแล้วร่วมงานกับบริษัทนะคะ ว่าเป็นยังไงมีอะไรบ้างเนาะการเรียนแล้วร่วมงานกับบริษัทนะคะ เราจะมีการอบรมกันอยู่ สอง วันนะคะ เช้าวันแรกเป็นทฤษฎีและหัวใจหลักของการทำงานทำงานยังไงให้ได้เดือนละแสนนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนาะแล้วก็ช่วงบ่ายวันแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของการ ตอบข้อโต้แย้งในเอกสารนะคะ เราจะใช้เอกสารอะไรบ้างในการทำงาน เราจะต้องรู้ข้อโต้แย้งในนั้นเนาะ แล้ววันที่สองนะคะก็คือช่วงเช้าจะเป็นการเซตเครื่องไม้เครื่องมือติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วช่วงบ่ายจะเป็นการจับมือทำงานเลยนะคะ การร่วมงานกับบริษัทเนี่ยค่ะ เอเจนต์จะได้พี่เลี้ยงในการจับมือทำงานนะคะ ตลอดการทำงานเลยก็คือเอ่อเวลาที่คุณจอยกับบริษัท คุณจะได้พี่เลี้ยงที่สามารถลงพื้นที่ไปด้วยกันกับคุณได้ หรือคุณสามารถติดตามงานลงพื้นที่ไปเคสของพี่เลี้ยงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พี่เลี้ยงสามารถยกหูหาได้ทุกวันนะคะ เป็นเวลาเอ่อเก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเลยนะคะโอเค ทีนี้การร่วมงานกับบริษัทก็จะมีค่าแรกเข้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี้ยเอเจนต์ได้คืนนะคะ ในกรณีเอเจนต์ทำยอดขายเข้าบริษัทที่ สองแสน บาทใน เก้าสิบ วัน นะอย่างพี่แจนทำเมื่อตอนเดือนมิถุนามิถุนาพี่แจนคือเดือนแรกพี่แจนก็ได้ทำได้ยอดขายเข้าบริษัทที่ หนึ่งแสน บาท พี่แจนก็ได้ค่าคอมมิชชั่นถึงตัวไป ห้าหมื่น นะคะ แล้วทีเนี้ยอย่างอย่างเดือนอันนั้นเดือนแรกแล้วเดือนที่สองถ้าเกิดว่าพี่แจนทำได้อีกแสนหนึ่งนะเดือนที่สองพี่แจนก็สามารถได้ค่าแรกเข้าคืนได้เลย อย่างเมื่อกี้เราเพิ่งจ่ายค่าแรกเข้าคืนให้กับพี่อีฟเนาะพี่อีฟทำงานมาประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะก็พี่อีฟก็เพิ่งจะได้ค่าแรกเข้าคืน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะโอเคทีนี้การร่วมงานของเราก็จะมีค่าอบรมเนาะทีนี้ค่าคอมมิชชั่นล่ะคะค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในกรณีทำยอดขายนะคะเข้าบริษัทที่ สี่แสน บาทค่าคอมมิชชั่นจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยอดขาย เจ็ดแสน บาทค่าคอมมิชชั่นจะได้เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามแสน บาทจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองแสน บาทจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หนึ่งแสน บาทจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า หนึ่งแสน จะได้ สี่สิบ ต่ำกว่า ห้าหมื่น จะได้ สามสิบ นะคะทีนี้สมมุติว่าวันนี้ค่ะเราออกไปทำงานแล้วเราปิดห้องมูลค่า สองหมื่น มา สองหมื่น นั้นนะคะเราจะคิดเป็นยอดขายเลยเนาะอันนั้นก็คือยอดขายเข้าบริษัทละ สองหมื่น บาทนะคะลองนึกภาพถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเดือนหนึ่งเก้าสิบคนนะคะปิดแค่สิบคนคอนโดในใจกลางเมืองคุณก็สามารถทำรายได้เดือนหนึ่งอะค่ะเป็นแสนได้แล้วนะคะโอเคนะคะการทำงานของบริษัทบริษัทจะมีการเปิด ไลน์ โอ เอ ให้หนึ่ง Account ซึ่ง ไลน์ โอ เอ Account นั้นนะคะเอเจนต์ก็จะต้องดูแลลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะก็คือหนึ่งเออหนึ่งเอเจนต์จะได้หนึ่ง ไลน์ Account สมมติว่าเรามีอยู่ สี่สิบ เอเจนต์เราก็มีอยู่ สี่สิบ ไลน์ Account เหมือนกันนะคะไม่ต้องแย่งลูกค้ากันนะคะ ทีนี้เอเจนต์ไม่ต้องทำการตลาดเองนะคะบริษัทมีฝ่ายการตลาดทำการตลาดให้นะคะเอเจนต์แค่ต้องโทรอัปเดตกับเจ้าของว่าห้องของเจ้าของว่างอยู่ไหมนะคะแล้วก็ขออนุญาตเอาห้องนั้นนะคะมานำเสนอลูกค้าพร้อมกับส่งลงการตลาดเพิ่มเติมด้วยอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ